มาเรามาดูข้อ 43 กัน มาเขาบอกว่าถ้าเกิดเขายิงวัตถุจาก หน้าผาออกไปในแนวระดับ ตรงนี้คือหน้าผานะ แล้วก็มีวัตถุอยู่ตรงนี้ แล้วเขาก็ยิงโป๊ะวัตถุก็ต้องตกลงอย่างนี้ใช่ไหม เป็นแบบโปรเจกไทล์ ปริมาณใดของวัตถุมีค่าคงตัว มาดูกันก่อน การยิงวัตถุแบบจากหน้าผาอย่างเงี้ย ปั๊บ แล้วก็ยิงไปปุ๊บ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  แต่วัตถุมันจะไม่ได้ตรงอย่างนี้นะ มันมีแรง G อยู่ มันก็จะกดวัตถุให้ตกลง วัตถุมันก็จะเดินทางอย่างนี้ แล้วก็ตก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  แล้วก็ตกลงถึงพื้น ปริมาณใดของวัตถุมีค่าคงตัวใช่ไหม มาดูจากข้อแรกก่อน ข้อแรกคืออัตราเร็วใช่ไหม ถ้าถามว่า อัตราเร็ว เกี่ยวไหม เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าอัตราเร็วก็คือสเกลาร์ เพราะฉะนั้นอัตราเร็วก็ต้องใช้ระยะทาง ส่วนด้วยเวลา ระยะทางก็คือระยะทางจากจุดนี้ทั้งหมด โอ้มาถึงจุดนี้ พอระยะทางเพิ่มขึ้นใช่ไหมโอ้ระยะทางเพิ่มขึ้น ความเร็วก็ต้องเพิ่มขึ้น อัตราเร็วก็ต้องเพิ่มขึ้นด้วย เพราะระยะทางเนี่ยแปรผันตรงกับอัตราเร็ว ระยะทางเพิ่มปั๊บ อัตราเร็วเพิ่มปุ๊บ เพราะฉะนั้น อัตราเร็วเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามระยะทางใช่ป่ะ แล้วก็ยิ่งมีค่าความเร่ง g เนี่ยกดลงไปอีก มันก็ทำให้ความอัตราเร่งเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหม มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มันก็ไม่มีทางที่จะ ลดลงหรือหยุดคงที่ หรือทำให้มันคงที่ได้ เพราะฉะนั้นอัตราเร็ว คงที่ก็ผิด เพราะว่ามันมีความเร่ง g อยู่ g เท่ากับ 9.8 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ความเร็ว ข้อ2เขาบอกว่าความเร็วใช่ป่ะ ข้อ1อัตราเร่ง อัตราเร็วผิดไปแล้ว ข้อ2เขาบอกว่าความเร็ว เนี่ย เขาบอกถ้าเขาเกิดเขาบอกว่าความเร็วก็ถูกนะ แต่ว่ามันถูกไม่หมด ข้อ2ผิดไปก่อน มาดูข้อ3กับข้อ4ว่าทำไมเขาถึงบอกว่าความเร็วไม่ถูก ข้อ4ข้อ3เขาบอกว่าแนวดิ่งใช่ไหม ข้อ4เขาบอกว่าแนว ระดับ ข้อนี้ปี 49 เขาก็เคยถามนะ มาดู เวลาโยนแบบ projectile อ่ะ จุดปุ๊บ เอารูปนี้ดีกว่า วัตถุที่ยิงไปออกจากจุดเนี้ยก็คือ จะมีความเร็ว u ใช่ไหม พอยิงออกไปปุ๊บ มันก็ต้องแตกแรงออกแนวแกน x แกน y เพราะฉะนั้น พอหลุดจากตรงนี้ไปปุ๊บ แรงก็ต้องแตกป๊าบแตกเป็น ux แล้วก็ เป็น uy uy ก็มีทิศทางลงข้างล่าง ux ก็มีทิศทางไปด้านนี้ มาดู ความเร็วเนี่ย ความเร็วในแนวดิ่งใช่ป่ะ มันแบบลงข้างล่างใช่ไหม ลงข้างหน้าแล้วมันมีอะไร หนุนมันอีก คือมีค่า g หนุนมันใช่ไหม เมื่อตกลงไปแล้วมันก็มีอัตรา เร่งของเข้าจุดศูนย์สู่ศูนย์กลางของโลกเนี่ยเร่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ค่าไอ้ uy เนี่ยอยู่ในแนวดิ่งเนี่ยมันก็ต้องเพิ่มขึ้นใช่ป่ะ มันคงที่ไม่ได้ แต่ u ในแนวระดับมันยิงออกไปปุ๊บมีค่าขนาดนี้ แล้วถ้าเกิดมันมีไอ้ค่าความเร่งของโลกเนี่ยกดลงใช่ป่ะ มันกดลงใช่ไหม แต่มันก็มีผลแค่ ความเร็วของแนวดิ่ง แต่มันไม่มีผลกระทบต่อความเร็วในแนวระดับ มันจึง วิ่งไปเรื่อยๆด้วยความเร็วค่าค่าหนึ่งของมัน ถ้ามีค่าเท่ากับ 10 มันก็วิ่งไปค่าเท่ากับ 10 เรื่อยๆ วิ่งไปค่าเท่ากับ 10 เรื่อยๆในแนว ux แต่ที่มันตกลงเพราะว่ามันมี uy ดึง แต่ ux เนี่ยมันก็จะคงที่ตลอดเวลา มันไม่มีการเปลี่ยนแปลง เหตุผลที่ทำให้ข้อ 2 ผิดก็คืออย่างนี้ ความเร็วคือความเร็วเนี่ย ที่เขาบอกว่าความเร็ว เนี่ยมันรวมกระทั่ง รวม ความเร็วในแนวแกน x แล้วก็ แนวแกน y ด้วย มันไม่กระจ่างชัดไงเขาใช้คำแบบความเร็วมันก็คือรวบทั้งสองอย่าง แต่ข้อ 3 ข้อ 4 เนี่ยเขากระจายมาให้เห็นว่าแนวดิ่งนะ แนวระดับ แล้วเมื่อกี้ก็อธิบายไปแล้วว่าแนวดิ่งทำไมมันถึงไม่คงที่ ก็เพราะว่ามันมีค่าความเร่งของโลกดึงลงความเร็วมันก็เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นข้อ 3 ก็ผิด ข้อนี้ก็ตอบข้อ 4 เพราะว่า ux เนี่ย มันก็ตรงคงที่ไปเรื่อยๆ ค่า g เนี่ยมันไม่มีผลกระทบอะไรต่อ ux มันวิ่งเท่าไหนก็วิ่งเท่านั้น วิ่งเท่ากับ 10 เมตรต่อวินาทีก็ 10 เมตรตลอดไปเรื่อยๆ 100 เมตรต่อวินาทีก็ 100 เมตรต่อไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อ 4 นั่นเอง ความเร็วในแนวระดับ มีค่าคงที่ โอเค มาดูข้อต่อไปข้อ 44 เขาบอกว่าเหวี่ยงจุกยางให้เคลื่อนที่เป็น แนววงกลม ในระนาบระดับศีรษะ 20 รอบ ใช้เวลา 5 วินาที จุกยางเคลื่อนที่ด้วยความถี่เท่าใด มาอีกแล้วข้อนี้ปี 49 ก็มี ถามความถี่ สมมุติว่าเราเป็นตัวคนหนึ่งคนคนหนึ่ง เหวี่ยงเชือก แล้วก็ เขาบอกว่าเหวี่ยงแล้วจุกยางใช่ไหมแล้วก็ให้มันหมุนรอบ ระดับหัว เขาบอกว่าได้ 20 รอบใช่ไหม20 รอบ ใช้เวลา 5 วินาที เขาถามว่าเคลื่อนที่ด้วยความถี่เท่าใด โอเค มาดูก่อนว่าความถี่ มันคืออะไร คาบคืออะไร ความถี่เนี่ย ก็คือรอบจำนวนรอบเนี่ย ต่อด้วยจำนวน 1 วินาที ก็คือความถี่นั่นเอง ใช้หน่วยย่อเป็นตัว f มีหน่วยเป็นเฮิร์ตซ์ก็ได้ ความถี่นะ ส่วนคาบ วินาที ต่อ 1 รอบ กี่วินาทีนั่นเอง สมมติว่าใช้ 10 วินาทีในการหมุน 1 รอบก็ว่าไป มีหน่วยก็เป็นวินาที โอเค ข้อนี้เขาถามว่า ความถี่ใช่ไหม ถามความถี่ แล้วเขาให้มา 20 รอบต่อวินาที ต่อ 5 วินาที ส่วนความถี่เนี่ยเขาต้องใช้เป็น วินาทีใช่ไหม เราก็เทียบมาจากตารางก็ได้เหมือนกัน 5 รอบ ถ้าเคลื่อนที่ 5 รอบ เอ้ย 5 วินาที 5 วินาที เคลื่อนที่ได้ 20 รอบ แต่ความถี่ต้องใช้ 1 วินาทีเท่านั้น เราก็เทียบว่าถ้า 1 วินาทีล่ะ เคลื่อนที่ได้ 20 คูณ 1 ส่วนด้วย 5 ตัดเลขยากมากนะครับ 20 คูณ 1 เป็น 20 20 หาร 5 5 4 20 เพราะฉะนั้นก็ตอบ 4 รอบ เราก็ได้เป็น 4 รอบ ต่อวินาที หรือเท่ากับ 4 เฮิรตซ์นั่นเอง อีกหน่วยหนึ่งของมัน ข้อนี้ก็ตอบ ข้อ 2 ไปเลย